หลังจากกักโรคครบ 30 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะย้าย มารวมกับพวกนี้นะครับ ในอ่างปลาชุดเก่านี้นะครับ ย้ายลงได้เลยนะครับ ไม่ต้องปรับสภาพน้ำอะไร เพราะว่า อ่างมันอยู่ติดกันนะครับ ตอนที่มาแรกๆนะ เป็นตัวดำหัวขาว พอครบ 30 วันแล้วเรียบร้อยเลย จะเป็นดำปิดปีทั้งตัวแล้ว นี่นะครับ มีแววสูงเลยนะครับ ที่จะเป็นตัวดำทั้งตัว ย้ายลงมาได้เลย พอย้ายลงมาอ่างนี้แล้วก็ให้กินอาหารปกติได้เลยนะครับ เดี๋ยวปลาขึ้นมาก่อน ผมลืมไปอีกหนึ่งขั้นตอน ก็คือขั้นตอนการฉีดวิตามิน B+ ตัวนี้นะครับ ฉีดเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับ สร้างภูมิคุ้มกันโรคแล้วก็ลดความเครียดกระตุ้นการทำงานของ อวัยวะภายในนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้กับปลาที่ เลี้ยงอยู่แล้วปรากฏว่ามันผอมแห้งผิดปกติวิธีทำให้ปลานิ่งก็คือจะใช้ ตัวยาสลบ e2NAP+ นะครับ ในอัตราส่วน 3 cc นะครับ ต่อน้ำ 10 ลิตร ถ้าไม่ได้รีบร้อนอะไรก็ใช้แค่ 3 cc ต่อน้ำ 10 ลิตรนะครับ แต่อาจจะใช้ระยะเวลานานสักนิดนึงนะครับ กว่ามันจะนิ่ง เพราะว่าเราจะไม่ได้วางยาสลบจนปลาแน่นิ่งไปเลยนะครับ ก็คือแค่พอนิ่งๆ แต่เหงือกยังขยับอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงว่าปลาจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้มันรวดเร็วกว่านี้ก็ค่อยๆเพิ่มครั้งละ1 cc ทุกๆ 5 นาทีก็ได้นะครับ ปลามันก็จะสงบนิ่งได้เร็วขึ้น พอปลาเริ่มนิ่งแล้วนะครับก็ค่อยๆทิ่มเข็มเข้าไปในบริเวณที่เราจะฉีดนะครับ อย่างออรันดาเนี่ยเราจะฉีดตรงโคนคีบหลังตรงนี้นะครับ ก็จะฉีดง่ายหน่อยนะครับ ถ้าเป็นหัวสิงเนี่ยจะต้องฉีดที่คีบว่ายนะครับ ไม่ต้องแทงจนสุดเข็มนะครับ แค่ครึ่งเข็ม ค่อยๆเดินตัววิตามินเข้าไปช้าๆนะครับ พอชักเข็มออกแล้วเราก็นวดเบาๆ เพื่อให้ตัวยาหรือตัววิตามิน หรือตัวฮอร์โมนอะไรก็ตามที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยกระจายเข้าสู่กล้ามเนื้อนะครับ จับเอาหน้านะครับ จ่อฟองอากาศแบบนี้เลย จับประคองหลวมๆเบาๆนะครับ เดี๋ยวพอปลามันฟื้นตัวเต็มที่เนี่ย มันก็จะว่ายออกจากมือเราไปเอง จะไปแล้วครับ จะไปแล้ว ไปแล้ว ใส่ ACP ลงไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อความชัวร์ หลังจากปลดกักโรคแล้วเนี่ย พอมารวมกับปลาเก่าก็ใส่ ACP ไปอีก 3 โดสนะครับ วันที่ 1 3 แล้วก็ 6 แต่สัดส่วนจะลดลงนะครับ เหลือ 1 ช้อนนะครับ ต่อน้ำ 100 ลิตร อ่างนี้ 200 ลิตรก็ใส่ 2 ช้อน ปกติตอนกักโรคเราจะใส่ 1 ช้อนต่อน้ำ 50 ลิตรนะครับ